สวัสดีครับผมธีระธนการจนะสุดในนามของ เลขาธิการสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยและกรรมการผู้จัดการทั่วไปบริษัท Universal Apparel จำกัด วันนี้ผมมาพบกับท่านผู้ชมทุกท่านในรายการรู้ไว้ก่อนเป็นคดีในชุดซีรีส์คำถามแรงงานยอดฮิตช่วงวิกฤตไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีทั้งสิ้น 5 ตอน วันนี้ขอนำเสนอในตอนที่ 1 นะครับ ในเบื้องต้นนะครับขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั้น ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศให้เป็นโรคติดต่ออันตราย และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรวมทั้งสำนักงานประกันสังคมได้วินิจฉัยให้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เป็นกรณีเหตุสุดวิสัย นั่นหมายความว่าเป็นภัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตราย ซึ่งส่งผลกระทบต่อสาธารณชน ถึงขนาดที่ลูกจ้างไม่สามารถทำงานได้และนายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้ ดังนั้นกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและสำนักงานประกันสังคมจึงได้ออกมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาแก่ลูกจ้างและนายจ้างอันเนื่องมาจากกรณีเหตุสุดวิสัยนี้ ประกอบด้วย 1. กรณีนายจ้างถูกรัฐบาลสั่งปิดกิจการชั่วคราวนายจ้างให้ลูกจ้างหยุดงานตลอดระยะเวลาช่วงที่ปิดดังกล่าวลูกจ้างจะได้รับความคุ้มครองหรือความช่วยเหลืออย่างไรบ้าง 2. กรณีนายจ้างไม่ได้ถูกรัฐบาลสั่งปิดกิจการเป็นการชั่วคราวแต่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จนนายจ้างสั่งให้ลูกจ้างหยุดงานสลับกันหรือลดจำนวนวันทำงานลูกจ้างจะได้รับความคุ้มครองอย่างไรบ้าง 3. กรณีนายจ้างไม่ได้ถูกรัฐบาลสั่งปิดกิจการเป็นการชั่วคราวแต่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และนายจ้างให้ลูกจ้างหยุดงานเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดหรือกักตนเองเป็นเวลา 14 วันลูกจ้างจะได้รับความคุ้มครองหรือช่วยเหลืออย่างไรบ้าง 4. กรณีนายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการต่อไปได้ อันเนื่องมาจากวิกฤตของไวรัสโควิด-19 จนต้องปิดกิจการและเลิกจ้าง ลูกจ้างจะได้รับความคุ้มครองหรือความช่วยเหลืออย่างไรบ้าง และกรณีสุดท้าย โดยกลไกของกระทรวงแรงงานนายจ้างได้รับการเยียวยาจากวิกฤตนี้อย่างไรบ้าง ครับ กรุณาติดตามรับชม ในตอนต่อไป ซึ่งจะมีเนื้อหาลงลึกในรายละเอียดทั้ง 5 กรณีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ